โอ้มีดาวต่างๆเต็มเลยนะคะ อ่ะกาฟิวไปถ่ายรูปแล้วไปถ่ายรูปการ์ตูนไปเลยลูก นี่สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปดูธีมอวกาศกันครับ
เราจะไปดูอวกาศที่เทอร์มินอลนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย น้องกาฟิวอยู่ไหน กาฟิว ไปข้างบนดีกว่า ไปเลยเพื่อนๆนี่เรามาถึงแล้ว
ก็จะมีพี่ๆจาก มทสใช่ไหมลูก
เดี๋ยวรอคิวเข้าไปนะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนาะจะมาสอนทำจรวดขวดน้ำด้านในตรง
ไม่กลัว
ไหน
นู้นเลยนะคะ ซ้ายมือเลยนะคะ ถ้าจรวดขวดน้ำนะแต่ตอนนี้น่าจะเต็มแล้วนะน่าจะเต็มแล้วถ้าใครอยากถ่ายรูปนะนี่ รับสติกเกอร์แล้วก็เดินเข้าชั่วโมง แต่งหน้าสี่ชั่วโมงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะเขาจัดงานยิ่งใหญ่เราจะแต่งตัวเบาไม่ได้ เราต้องเวอร์นะคะเราต้องเวอร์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 
ตูนตามแม่มาลูก
นะคะอ่ะโอเคสำหรับเบรกแรกเราก็ประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะคะยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งช่วงห้าโมงเย็นเนาะกับการประชาสัมพันธ์เนาะ
อวกาศกับวิว ถ่ายรูปได้ไหม คนเยอะ อืม โอ้มีดาวต่างๆเต็มเลยนะคะ อ่ะกาฟิวไปถ่ายรูปแล้วไปถ่ายรูปการ์ตูนไปเลยลูก การ์ตูน ไปเดินออกไป โอ้อันนี้ดวงใหญ่เลย ข้างนอกมันก็จะมีเกมให้เล่นด้วยนะน้องๆ
น้องนะเกม
กาฟิวอยากเล่นเกมเหรอ
ให้
อวกาศ ดวงดาวต่างๆ เยอะแยะ น้องการ์ตูนจะเขียนโพสต์อิทแล้วก็เอามาแปะ ตรงนี้นะคะ น้องการ์ตูนเขียนชื่อก็ได้ลูก เขียนแล้วก็เอาไปแปะนะคะ แล้วก็เลือกว่าจะแปะตรงไหน ไปแปะเลย แปะตรงไหน นี่ ไหนมันมีสติกเกอร์ใช่ไหมการ์ตูนไหนดูสติกเกอร์ นี่แถมสติกเกอร์เรืองแสงให้ด้วย ตอนนี้เราก็ออกมาจากอวกาศแล้วนะ เพราะว่าไฟดับ ไฟดับน้องๆ น้องกาฟิวก็เลยจะมาเล่นรถต่อนะคะ น้องการ์ตูนก็ เล่นเรือคุณ ขับได้ยัง หยอดหรือยัง แล้วก็ฟิวกำลังสนุกสนานกับการขับเรือนะครับ ขับแรงๆเออขับเลยขับเลยขับขับเลยขับแรงๆเลย ขับขับมองทางด้วยครับมองทางด้วยครับ พอแล้วเหรอจะลงแล้วเหรอก็ฟิวน้องก็ฟิวขับเครื่องบินครับ ขับเลยครับขับเลย กาฟิว ขับเลยครับไหนเป็นยังไง โอ้ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงยิง ขับได้ไหมขับได้ไหมครับ ขับได้ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปหยอดตุ๊กตาต่อนะ ส่วนคุณพ่อของเราก็โห คีบตุ๊กตาเกือบได้ แล้วมันก็ตก กาฟิวเอาตัวเล็กกาฟิว ขออีกรอบหนึ่งนะ กาฟิวดูกาดิวกาฟิวดูช่วยพ่อช่วยพ่อ โอ้ยหล่นแล้ว น้องการ์ตูนสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนเนาะ สนุกไหมคะวันนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย